สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ มาตามกันต่อนะคะ กับแนวทางหวยซองเลขเด็ดเลขดังของสำนักต่างๆนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ สนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับเจ้าแรกนะคะ ที่นำมาแบ่งปันเป็นแนวทางของหนุ่มหวยล็อตนะคะ งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ ให้เด่น 2 นะคะกับ 3 นะคะ เป็นชุด 2 ตัวนะคะสำหรับเด่น 2 นะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวได้แก่ 20 24 27 28 29 นะคะ แล้วก็เด่น 3 นะคะ จับชุด 2 ตัวนะคะ ได้แก่ 30 34 37 38 39 นะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ เต็งโตที่จับ คู่ชุดตัวเลขมานะคะ ก็คือ 924 กับ 934 นะคะ ค่ะใครชอบตัวเลขนี้ก็ เก็บข้อมูล แคปเจอร์หน้าจอกันเอาไว้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของ เจ้านี้นะคะ ของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ เด่นเหนือนะคะ ให้เลขเด่น 1 กับ 3 นะคะ จับชุดคู่ 3 ตัวนะคะ 013 016 413 436 นะคะสำหรับ ชุดคู่ 2 ตัวนะคะ ได้แก่ 1 2 1 3 1 6 1 8 3 2 3 6 3 8 3 9 นะคะสำหรับเด่นใต้นะคะ เลขเด่นนะคะ 3 กับ 4 นะคะ ชุดเด่นคู่เงินนะคะ 2 ตัว ได้แก่นะคะ 13 43 53 73 41 45 46 47 นะคะ แล้วก็ที่เน้นนะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ 33 กับ 44 นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเจ้านี้เนาะ สถิติดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ ถ้าใครที่ติดตามเจ้านี้อยู่มาแล้วนะคะ ขุนพันนำโชคนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ ให้เด่นนะคะ 3 4 6 7 9 นะคะ เด่น 3 รอง 7 นะคะ ชุด 2 ตัวนะคะ รางวัลที่ 1 เลขท้าย 2 ตัวจับ เป็น ชุดตัวเลข 2 ตัวนะคะ ได้แก่ 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 นะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะ เต็งโต๊ดนะคะ จับ ชุด 3 ตัวนะคะ ได้แก่ 6 3 4 6 3 7 638 639 674 675 678 679 นะคะ เรามาตามต่อกันนะคะว่า งวดวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะของเจ้านี้ขุนพันนำโชคจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ ต่อมานะคะเป็นของ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 เนาะ ได้มาเด่น 3 รอง 7 นะคะชุด 3 ตัวเนาะได้ 8 5 4 3 6 5 2 4 7 นะคะและ 178 สำหรับชุด 2 ตัวนะคะ จับคู่มานะคะ 5 4 4 5 5 6 6 5 5 0 0 5 7 1 1 7 7 4 4 7 7 8 8 7 นะคะ ใครที่ติดตามของเจ้าแม่ตะเคียนนะคะอย่าลืม เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ และอย่าลืมซื้อกลับกันด้วยเนาะ ต่อมานะคะจะเป็นแนวทางของเลขเจาะใจลุงหวังนะคะ ของเจ้านี้นะได้มาแล้วงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ ให้เด่น 6 กับ 4 นะคะเด่นเน้นๆเลยก็จะเป็น 6 นะคะสำหรับคู่ชุด 2 ตัวนะคะ ที่จับคู่ได้มานะคะได้แก่ 62 64 67 68 42 43 47 48 นะคะแล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะได้แก่ 4 6 8 นะคะ อันนี้เป็นชุดเน้นชุดขุมทรัพย์นะคะจากที่เขา เน้นมาเนาะ ใครที่ติดตามเจ้านี้อยู่นะคะก็เก็บข้อมูลตัวเลขกันไว้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นของแนวทางเลขพิเศษเนาะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะคะ ของเลขพิเศษให้ชุด 3 ตัวนะคะ 7 6 3 เนาะ และ 6 3 2 นะคะ สำหรับ 2 ตัวบนนะคะได้แก่ 3 2 3 6 3 7 นะคะ สำหรับ 2 ตัวล่างนะคะให้ 4 2 4 5 4 6 นะคะอันนี้จะเป็นแนวทางของเลขพิเศษนะคะ ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะแนวทางทุกๆแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขมงคลด้วยนะคะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสวัสดีค่ะ